อิ๊บ สวัสดีครับ ปัญญาก็เพิ่งมาไลฟ์สดใน YouTube ครั้งแรกเนาะไม่ใช่ครั้งแรกหรอกไม่ได้ไลฟ์สดนานละ ตอนนี้ก็มีงานไต้หวันแนะนำนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะเดินทางมาทำงานที่ไต้หวันเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ก็มีงานไต้หวันแนะนำนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะเดินทางมาทำงานที่ไต้หวันเนาะ สำหรับใครที่กำลังหางานไต้หวันหรือว่ากำลัง เอ่อ เขาเรียกว่ากำลังหาช่องทางในการเดินทางอยู่เนาะก็สามารถสอบถามปัญญามาได้นะครับ เดี๋ยวปัญญาก็จะคอยตอบแชทเอาในนี้นะครับ เนาะมีอะไรก็ถามได้นะครับ ตอนนี้ตำแหน่งงานเราก็มีเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆ เขาอ่านแชทยังไงล่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอลองทำก่อน แชทเหรอ แป๊บนึงนะ ตอนนี้ก็มีงานเอ่อตามพวกประเภทงานก่อสร้างเนาะมีงานโฟร์แมน ช่างไฟฟ้าขับรถบรรทุกช่างไม้ช่างปูนช่างเหล็กช่างทั่วไปไม่มีประสบการณ์ก็ทำได้เนาะแล้วก็ หลากหลายตำแหน่งเลยนะครับ ใครที่หางานก็อย่าลืมนะครับหากใครสนใจงานก็สามารถสอบถามปัญญาได้ครับ มีคนมาเข้าชมหรือเปล่าเนาะเพราะเราไม่เคยไลฟ์สดไงอุ้ยมีคนเข้าชมหกคนสวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วเนาะแล้วหางานไต้หวันอยู่เนี่ยเดี๋ยวเปิดงานให้ดูแป๊บนึงนะ คือเดี๋ยวปัญญาขอปรับเป็นกล้องหน้าดีกว่าเพราะว่า ไม่ถนัดแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งนะ มองไม่เห็นเลยจะดูสองเครื่องก็ไม่ค่อยชัดเจน นะแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอสับเป็นกล้องหน้าเนาะ อ่ะ โอเคสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวปัญญาขอตั้งกล้องใหม่ก่อน เมื่อกี้คือจะตั้งเป็นกล้องหลังแล้วก็จะ อ่านจะอีกเครื่องไงแต่ว่ามันไม่ได้จะเปิดงานให้ดูไง ก็คือสำหรับคนที่มีเงินทุนน้อยนะครับและอยากเดินทางก็ทางบริษัทจัดหางานบอสดีไลน์นะครับเขาก็จะมีแบบผ่อนเนาะสำหรับคนที่อยากจะเดินทางแต่มีเงินทุนน้อย ส่วนงานที่เปิดรับสมัครอยู่ก็จะมีดังนี้เนาะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวจะเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งเนาะ ปกติปัญญาจะไลฟ์สดใน Facebook ไง แต่ว่า Facebook อะมันไลฟ์บ่อยแล้วก็เลยลองมาไลฟ์ทางไอ้นี่อยู่บ้าง YouTube จะเปิดงานให้ดูนะครับ วันที่ สิบเก้า เดือนนี้นะครับ เป็นวันจันทร์อีกสัปดาห์หนึ่งนะครับ นายจ้างจากไต้หวันจะมาทดสอบฝีมือนะครับ ใครที่จะสมัครตำแหน่งกุ๊ก ผู้ช่วยกุ๊ก ช่างเชื่อม ช่างเหล็ก ช่างไม้ ช่างปูน แล้วก็ ช่างประปา แล้วก็ช่างไฟฟ้านะครับ สามารถยื่นใบสมัครได้นะครับ บริษัทตั้งอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ลาดพร้าว แปดสิบสี่ กรณีเราอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ทางบริษัทเขาก็จะนัดให้เรามาที่หมอชิด แล้วเขาก็จะมีเอ่อ เอ่อเขาเช่าเอ่อเช่าโรงแรมให้เรานอนฟรีนะครับ ก็คือให้มาวันที่ สิบหก หรือเอ่อสิบเจ็ด เอ้ยขอโทษ เขาก็จะนัดให้มาภายในวันที่ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด นะครับ มานอนเพราะมันเป็นตรงเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ที่ สิบเก้า ก็จะพาไปทดสอบฝีมือนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเนาะ ส่วนพอทดสอบฝีมือเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะพาไปตรวจโรค ทำหนังสือเดินทางกรณีคนที่ยังไม่มี แล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ให้เตรียมเงินมาถ่ายรูป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ตรวจโรค หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ทำหนังสือเดินทางนะครับ ถ้าเราอยากทำ สิบ ปีก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าเกิดเราอยากทำ ห้า ปีก็ หนึ่งพันสี่สิบ บาทครับ แค่นั้นเอง บริษัทไม่มีคิดค่าใช้จ่ายในการพาไปทำนู่นนี่นั่นนะครับ ก็คือบริการฟรีครับ ค่าห้องฟรี แล้วก็ที่สำคัญเราจะไม่เก็บเงินคุณก่อนที่จะยื่นวีซ่านะครับ ทางบริษัทเราเนี่ย เขาจะเก็บเงินแบบสมมติคนเดินทางแบบผ่อนเนาะเอ่อยื่นวีซ่าเนี่ยเราจะต้องจ่ายค่ายื่นวีซ่าประมาณ หกพัน หกพัน หรือ หนึ่งหมื่น เนี่ยไปจำไม่ได้เนาะ แค่นั้นเองแล้วก็ก่อนเดินทางก็วางมัดจำ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ค่างานค่างานเต็มจำนวนนะครับ ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ถึง แปดหมื่น แต่ว่างานอ่ะมันมี โอ ที ดีมากๆเฉพาะโดยเฉพาะไอเนี้ยกุ๊กกับผู้ช่วยกุ๊กอ่ะใครมีประสบการณ์ทำข้าวแกงเนาะ สามารถยื่นใบสมัครได้นะคะเพราะว่า เอ่อเราทำอาหารเนี่ยทำให้กับคนงานที่อยู่ในแคมป์ทานนะครับเพราะในแคมป์เนี่ยมีคนหลักร้อยคนอยู่นะฮะ เราไม่ได้ไปทำงานร้านอ่าตามร้านอาหารนะเราทำงานในแคมป์นะครับ เขาก็จะมีครัวให้เฉพาะเราคนที่เป็นกุ๊กกับผู้ช่วยกุ๊กเราจะไม่ต้องออกไปทำหน้างานนะครับ แต่สัญญาจ้างมันก็คือสัญญาจ้างกรรมกรแต่เขาก็จะมี โอ ที การันตีให้เราอยู่แล้วนะครับ เปิดงานให้ดูก่อน เป็นโครงการของหวังชางนะครับ เดี๋ยวอ่านให้ฟังเนาะ ช่างไม้จำนวน สี่สิบ คนนะครับ ฐานเงินเดือนอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ไต้หวัน อันนี้คือไม่รวม โอ ที นะ อันนี้คือพูดแค่ฐานเงินเดือนเท่านั้น สอง ช่างเชื่อม ยี่สิบ คนนะครับ สาม ช่างไฟฟ้า ยี่สิบ คนนะครับ สี่ ช่างประปา ยี่สิบ คน ห้า กุ๊กและผู้ช่วยกุ๊กนะครับ กุ๊กและผู้ช่วยกุ๊กเนี่ย โอ ที การันตี สี่สิบหก ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดงานเราเร่งงานเนี่ยเขาก็จะพัฒนาให้เราเพิ่มอีก สามสิบหก ชั่วโมง เป็น แปดสิบสอง ชั่วโมงต่อเดือนนะครับ ซึ่งงานกุ๊กเนี่ยปัญญาเคยทำมาแล้วปัญญารู้สึกว่าได้ค่าแรงคุ้มไปดูได้ในคลิปเก่าๆของปัญญาที่ปัญญาทำเป็นผู้ช่วยกุ๊กสมัยก่อนนะฮะ ส่วนรายการหักต่างๆที่ไต้หวันก็จะมีดังนี้นะครับ หนึ่ง หนึ่ง ค่าภาษีนะครับน่าจะประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ดอลลาร์ไต้หวันเนาะ สอง ค่าล่าม หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ไต้หวัน สาม ค่าประกันสุขภาพ ประมาณ สี่ร้อย กว่าดอลลาร์ไต้หวัน แล้วก็ สี่ ค่าอาหารและที่พัก สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ไต้หวัน สี่ สิ่งนี้เราจะโดนหักในในเงินเดือนอยู่แล้วนะครับ ส่วนเวลาเราเจ็บป่วยเนี่ยเราก็จะมีใบประกันสุขภาพนะครับ เราจะไม่เสียเงินนะครับ เราจะเสียแค่ค่าบริการคุณหมอ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่านั้นนะครับ ส่วนยาที่ไต้หวันเนี่ยคือบอกเลยว่าดีมากๆนะครับ เราไม่ต้องเตรียมยาบ้านเราไปนะ พวกยาพาลงพาราเราไม่ต้องเตรียมไปนะ เพราะว่ายาบ้านเขาดีมากๆเลย เป็นยาหัวแตกไปเนี่ยเย็บสี่เข็มตอนนั้นนะที่ที่ หัวทิ่มลงไปในบ่อ เย็บสี่เข็มใช่ไหมว่าตอนกลับมาปวดหัวไม่ไหวมาก พอกินยาเข้าไปเช้ามาหายสนิทยาเขาดีมากนะ ส่วนตำแหน่งต่อมาที่เปิดรับอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะมันมีมันมีอีกงานหนึ่งนะครับ เป็นงานที่ ทุกคนถามกันมาเยอะมากเลย แต่ว่าไม่ค่อยมีคนสมัครเนาะ จะมาสมัครตอนที่เขาปิดรับไปแล้วอะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอเปิดก่อน คือไม่ได้ทำการบ้านมาเนี่ย แทนที่จะเปิดไว้ก่อน คนดูยิ่งน้อยๆอยู่ ใครเข้ามาแล้วก็สามารถแชร์ได้นะคะ เปิดประสบเปิดการมองเห็นเผื่อคนที่กำลังมองหางานเนาะ แล้วก็นี่ เอ่ออันนี้เป็นโครงการท่าเรือนะครับ ก็ยังเปิดรับอยู่ โฟร์แมนหนึ่งคน ช่างไฟฟ้า ยี่สิบห้า คน เอ่อช่าง mechanic อันนี้คือปัญญาก็ไม่รู้ว่าตำแหน่งอะไรเนาะ สองคนอ่าเดี๋ยวพูดเงินเดือนด้วย ตำแหน่งโฟร์แมนหนึ่งคนเงินเดือน สี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์ไต้หวัน แต่ต้องสามารถสื่อสารภาษาจีนและหรือภาษาอังกฤษได้นะครับ สองภาษานี้ได้ภาษาหนึ่งภาษาไหนก็ได้นะครับ สอง ช่างไฟฟ้าจำนวน ยี่สิบห้า คน ฐานเงินเดือนอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ไต้หวันโดยประมาณนะคะ อันนี้คือพูดทั้งหมดไม่รวม โอ ที นะ ต้องมีประสบการณ์ แปด ปีขึ้นไป หรือมีใบรับรองงานนะครับ ถ้าเกิดเราประสบการณ์ไม่ถึง แปด ปี เราจะต้องมีใบรับรองงานนะครับ สาม ช่าง mechanic จำนวน สอง คน เงินเดือนอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ไต้หวันไม่รวม โอ ที ประสบการณ์ แปด ปีขึ้นไป หรือถ้าไม่ถึง แปด ปีก็ต้องมีใบรับรอง ใบรับรองงานหรือใบ cert นะครับ ต่อมานะครับ ช่างซ่อมแซมใต้น้ำรับจำนวน สิบ คนนะครับ เงินเดือนอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ไต้หวันยังไม่รวม โอ ที ครับ ต้องมีประสบการณ์ แปด ปีขึ้นไปเหมือนกัน หรือถ้าไม่ถึงก็ต้องมีใบ cert ใบยืนยันการทำงานนะ ต่อมาช่างประกอบเครื่องรับจำนวน สิบ คน เงินเดือนอยู่ที่ สามหมื่น ดอลลาร์ไต้หวันยังไม่รวม โอ ที อันนี้ไม่ได้ระบุเอ่อ อายุงานเนาะ ต่อมาช่างไม้สิบคนเงินเดือนอยู่ที่ สามหมื่น ดอลลาร์ไต้หวัน ไม่รวม โอ ที ต่อมาช่างปูนสิบคนเงินเดือนอยู่ที่ สามหมื่น ดอลลาร์ไต้หวันไม่รวม โอ ที ช่างเหล็กสิบคนเงินเดือน สามหมื่น ดอลลาร์ไต้หวันยังไม่รวม โอ ที ช่างเชื่อมสิบห้าคนเงินเดือน สามหมื่น โอ้โครงการท่าเรือนะ อันนี้คือพูดถึงโครงการท่าเรือนะ ช่างเชื่อมสิบห้าคนเงินเดือนอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ไต้หวันไม่รวม โอ ที นะครับ แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายนะครับเป็นพนักงานขับรถบรรทุกจำนวน ยี่สิบ คนเงินเดือนที่ สามหมื่นหกพัน ดอลลาร์ไต้หวันไม่รวม โอ ที นะครับ โอ ที และสวัสดิการต่างๆอยู่ที่กฎหมายแรงงานไต้หวันกำหนดเนาะ หากใครสนใจนะครับก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สาม สี่ หก ห้า นะครับหรือ ทักเข้ามาที่ Facebook ปัญญาธารใสนะครับแล้วรบกวนกดติดตามไว้ด้วยนะถ้าเกิดเราไม่กดติดตามหรือกดเป็นเพื่อนกันเนี่ยบางทีมันจะไม่สามารถแชทหากันได้นะครับเพราะเพราะปัญญาก็งงเหมือนกันนะเนี่ย Facebook ปัญญาก็จะเป็นเฟซนี้นะ ชื่อปัญญาธารใส เฟซนี้ปัญญาธารใสแล้วก็จะมีตัวติ๊กสีฟ้าด้านหลังเนี่ยเป็นติ๊กถูกสีฟ้านะครับเป็นเฟซจริงรูปนี้นะครับแต่รูปภาพปัญญาจะเปลี่ยนได้เสมอปัญญามีสาม Facebook เนาะอ่า Facebook หลักที่ใช้คือปัญญาธารใสนะครับต่อมาก็จะเป็นเพจเนาะเพจชื่อว่าปัญญาธารใสแนะนำงานไต้หวันเวลามีงานปัญญาก็จะไปลงตรงนั้นด้วยนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มปิดนะครับอีกกลุ่มหนึ่งคือชื่อกลุ่มว่างานไต้หวันเที่ยวไต้หวันอันนี้คือก็จะ ลงงานในกลุ่มนั้นเหมือนกันสำหรับคนที่ ก็จะมีจากบริษัทอื่นๆเข้ามาลงด้วยครับอันนั้นก็คืออนุญาตให้เขาเอามาลงเพื่อแบบ กระจายข่าวเพิ่มบริษัทจัดหางานมากขึ้นในกลุ่ม งานไต้หวันเที่ยวไต้หวันเนาะใครสนใจจะติดตามก็สามารถติดตามสามช่องทางนี้ได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมติดตาม Facebook ปัญญาด้วยนะหรือใครอยากจะสอบถามอะไรสามารถสอบถามได้เลยครับจากตรงนี้ มีไม่มีใครถามเลยเหรอ ไม่มีใครสอบถามอะไรปัญญาเลยเหรอ <laughs> หลังจากนี้เนาะปัญญาก็จะมาไลฟ์สดช่วง สิบเอ็ดโมงดีกว่าเนาะเราจะมาไลฟ์สดกันใน YouTube สิบเอ็ดโมงของทุกๆวันนะครับเพราะว่ามันจะมีงานอัปเดตเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งงานล่าสุดเอ่องานโรงงานเอ่อเอ่องานท่าเรือเนี่ยรอบแรกเขารับสมัครเสร็จไปละเขากำลังจะบินกันละ แต่เขารับเพิ่มเอ่องานท่าเรือที่ปัญญาพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยเขาจะบินกันช่วงเอ่อเมษา ช่วงเมษาถึงพฤษภานะครับแต่โครงการหวังชางนะครับหวังชางที่ปัญญาพูดไปก่อนหน้านั้นนะ เขาจะบินกันหลังตรุษจีนนะครับช่วงต้นมีช่วงเดือนมีนาคมนะครับช่วงปลายปลายกุมภาถึงต้นมีนาคมใครพร้อมเดินทางนะครับวันที่สิบเก้าเดือนนี้นะครับมาทดสอบฝีมือนะครับ แล้วก็ เนี่ยงานเนี้ย งานเนี้ยเขาบินกันช่วงมีนานะครับปลายกุมภาถึงต้นมีนาคมกลางๆนะฮะ ของหวังชางใครสมัครนะช่างไม้ช่างเชื่อมนะครับ เงินเดือน สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ไม่รวม โอ ที นะ คิดเป็นเงินก็ประมาณ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ อันนี้คือยังไม่รวมรายการหักนะ รายการหักก็ที่ปัญญาพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ยิ่งถ้าเราได้เงินเดือนเท่าไหร่นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าเราได้เงินเดือนเกิน เกิน สี่หมื่นสองพัน ใช่ไหม เราจะโดนหักภาษี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันก็จะเยอะขึ้น แต่ว่าภาษีเราจะได้คืนนะครับ หรือถ้าเราได้ไม่เกิน สามหมื่นแปดพัน หรือ สี่หมื่นสองพัน เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเนาะ เราจะเสียภาษี หกเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าปีนี้นะครับ เราเริ่มงานเดือนมกราคมนะครับ แต่ว่าเราอยู่เกิน หก เดือนในปีนั้นเนาะ สมมติปี หกเจ็ด เนาะ เงินภาษีมันจะไปเข้าของเป็นปี หกแปด ช่วงเดือนกันยาถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับ แต่ว่าปัญญากลับมาเมืองไทยแล้ว อ่า ภาษีของเดือนของปี หกหก อ่ะ ปัญญาก็จะได้ปีนี้แต่เป็นช่วงกันยาถึงพฤศจิกาเหมือนกัน แล้วปัญญาจะต้องไปติดต่อที่ อ่า กรมแรงงานทางประเทศไทยนะครับ แล้วเขาก็จะประสานให้นะครับ ซึ่งเงินเงินภาษีเราได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่โดนหักไปนะครับ เราได้คืน ยิ่งหักเยอะเราก็ยิ่งได้คืนเยอะนะครับ ของปีที่แล้วตอนที่ปัญญาได้รับอ่ะ ปัญญาได้คืนมาประมาณ สองหมื่น นิดๆนะครับ ช่วงแรกอ่ะนะครับ แต่เดือนนี้น่าจะได้ปีนี้น่าจะได้คืนคืนเยอะเพราะว่าโดนหัก หมื่นห้า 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 ตลอดเลย <laughs> เอ๊ะ ทำไมแชทไม่ขึ้นเลยหรือไม่มีใครแชทถามอะไรปัญญาเลยเหรอ ปัญญาพูดคนเดียวไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะ ก็ติดตามปัญญาด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามปัญญานะ เพราะว่าสำหรับคนที่หางานแล้วแบบ อยากจะเดินทางแบบเงินผ่อนเงี้ย บางคนไม่มีเงินเป็นก้อน ขอจะบอกว่าข้อดี ข้อดีอ่ะ ของการจ่ายเงินสดและจ่ายเงินผ่อนมันดีต่างกันนะครับ หนึ่ง ถ้าเราไม่อยาก ไม่อยากที่จะไปเสียแบบดอกเบี้ย หรือไม่อยากจะต้องแบบไปผ่อนผ่อนเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราก็จ่ายเป็นเงินสด มันก็จะเบาตรงนี้ เวลาเรารับ เราก็รับเต็มๆนะครับ เราไม่ต้องห่วงอะไรตรงนี้ แต่สำหรับคนที่หาเงินก้อนไม่ได้จริงๆ เราก็ผ่อนก็ได้นะครับ ปีเดียวเราก็ผ่อนหมดแล้วนะครับ มันก็จะมีแบบผ่อนประมาณ หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน แล้วแต่ว่าเราจะวางมัดจำใน ก้อน เอ่อ เขาเรียกว่า เขาก็จะมีให้เราเลือกวางมัดจำเราจะวางเท่าไหร่เนาะ ยิ่งเราวางมัดจำเยอะเราก็ผ่อนน้อยลง หรือว่าถ้าเราวางครึ่งนึงเราก็จะผ่อนน้อยลง หรือว่าถ้าเราไม่มีจริงๆเราก็วางแค่ หมื่นห้าพัน นะครับ อีก หกหมื่น แล้วก็ไปผ่อนที่ไต้หวันเอา มันก็จะประมาณนี้นะฮะ ยังไงวันนี้ปัญญาก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ สิบเอ็ดโมงปัญญาจะมาไลฟ์สดใหม่ใน YouTube นะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมไปติดตามทุกช่องทางของปัญญา ธารใสด้วยนะครับ